สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่กับเจ้า Scoopy i อีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาอัปเดตของแต่งนะครับ รถ Scoopy i คันนี้นะครับ ผมจะแต่งเป็นในแนว touring นะครับ ก็คือวันนี้เราจะมาติด rack กล่องหลังกันนะครับ ซึ่ง rack เดิมจะเป็นอย่างนี้นะครับ เราจะติดกล่องหลังนะครับ เราต้องเปลี่ยน rack นะครับ rack ข้างหลังตรงนี้นะครับ โอเค วันนี้ผมสั่ง rack หลังมาแล้วนะครับ เราจะมาดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้พัสดุเพิ่งมาส่งนะครับ เป็น rack หลังนะครับที่สั่งมานะครับ เป็นรุ่น Scoopy i นะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะดูกันว่าจะเป็นยังไงใส่ได้หรือเปล่านะครับ ข้างในจะบุฟองน้ำอย่างนี้นะครับ packing มาค่อนข้างโอเคเลย แกะออกมาก็จะมีถุงพลาสติกจะห่อใส่ถุงมาแบบนี้นะครับ ตัวนี้ผมสั่งมาเป็นสีดำเหล็กกลมนะครับ แบบไม่มีคาน ไม่มีคานข้างบนนะครับ เพราะว่าผมจะมาติดกล่องหลังนะครับ โอ้ แกะออกมาแล้วดูดิ เป็นเหล็กกลมนะครับ ฟังเสียง น้ำหนักโอเคเลยนะครับ ตอนนี้ ค่อนข้างดีดูงานเชื่อม ได้อยู่นะโอเค งานสีก็ดูดีครับ น่าจะแข็งแรงนะเนี่ย มีที่เกี่ยวให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ที่ผมเลือกมาจะเป็นตัวที่ไม่มีคานนะครับ ก็คือคานตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ ว่าแบบมีคานกับแบบไม่มีคานนะครับ ตัวนี้ที่สั่งมาจะเป็นรุ่น Scoopy i นะครับ จริงๆมันมีของแต่งที่เป็นของยี่ห้อ S2C ด้วยนะครับ S2C จะเป็นแบรนด์อะไหล่แต่งของ Honda นะครับ ออกมาขายภายใต้แบรนด์ S2C แต่ตัวนี้นะครับมีรูปร่างหน้าตาคล้ายกับแบรนด์ S2C นะครับ แต่ราคาถูกกว่าหลายร้อยนะครับ ตัวนี้ได้มาในราคา 600-700 โดยประมาณนะครับ ส่วนของแต่ง S2C ก็จะเป็นหลักพันนะครับ ก็ถือว่างานดีวัสดุดีคุ้มค่านะครับ เดี๋ยวเราจะไปติดตั้งกับรถ Scoopy i กันนะครับ ว่าติดตั้งแล้วจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะครับ โอเคไปกันเลย ขั้นตอนแรกนะครับในการเปลี่ยนนะครับ เราก็จะมาแกะของเดิมออกนะครับ จะมีน็อต4ตัวอยู่ตรงนี้นะครับ โดยน็อต4ตัวนี้นะครับ จะเป็นเบอร์ 12 นะครับ ให้ใช้ประแจเบอร์ 12 นะครับ ก็ขันออกทั้ง4ตัวเลยนะครับ หลุดแล้ว หลุดแล้วจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ของเดิมนะครับ นี่ข้างล่างนะครับ เดี๋ยวจะเอาของใหม่มาใส่นะครับทีนี้ แทนแทนแทนของใหม่มาแล้วนะครับ รูปร่างหน้าตาคล้ายๆกันเลยนะครับ งานสวยมากนะครับ จะตรงรุ่นหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเทียบรูน็อตดู เท่าที่สังเกตนะครับ ตอนนี้มุมกล้องอาจจะไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวลองใส่น็อตเข้าไปนะครับคร่าวๆ โอเค รูตรงนะครับ ตรง3รูแล้ว รูสุดท้าย ตรงเป๊ะ เหมือนของเดิมนะครับ อย่างกับของเดิม ดูรอยเว้าดิ เหมือนของเดิมเป๊ะเลยนะครับ สุดยอดเลย สำหรับใครที่สนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์นะครับ ร้านค้าในเว็บช้อปปิ้งออนไลน์ไว้ให้นะครับ ก็ก่อนที่จะซื้อผมก็ดูหลายๆรุ่นหลายๆทรงนะครับ มาเจอทรงนี้รู้สึกว่ามันสวยดีนะครับ สวยดี เราจะขันน็อตหลวมๆสักหน่อยหนึ่งนะครับ เพื่อจัดทรงนะครับ จัดทรงให้ตรงนะครับ เมื่อเราจัดทรงเรียบร้อยนะครับ ก็ค่อยขันแน่นนะครับสำหรับการขันเข้านะครับ ก็ค่อยๆขันเข้านะครับ เป็นทะแยงมุมก็ได้ครับ จะได้แน่นพร้อมๆกันนะครับต้องบอกว่าสินค้าในราคาในตลาดใกล้เคียงกันนะครับ ก็มีหลายแบรนด์นะสำหรับคนที่กำลังมองหานะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกแล้วกันนะครับ จากที่ดูรีวิวนะครับในร้านค้า บางคนก็บอกว่ารูไม่ตรงนะครับ บางคนก็บอกว่าไอ้ตัวนี้ปลายมันจะแหงนขึ้นนะครับ ผมก็เลยหาข้อมูลอยู่หลายร้านนะครับ ก็เลือกดูอยู่หลายร้านพอสมควร ก็มาเจอชุดนี้นะครับ สินค้าที่ร้านนี้นะครับ ก็จะมีแบบนี้นะครับ มีอยู่2แบบให้เลือกแบบที่1ก็คือแบบมีคานตรงนี้นะครับ แบบที่2ก็คือแบบที่ไม่มีคานนะครับ จะเป็นแบบเรียบเลย อันนี้ผมจะเอามาใส่กล่องนะครับ ซึ่งกล่องผมสั่งไว้แล้วนะครับ แต่ยังมาไม่ถึง เดี๋ยวจะมารีวิวอีกคลิปหนึ่งนะครับ อันนี้มันมาถึงก่อนนะครับ ก็เลยได้รีวิวก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าทรงมันจะเป็นยังไงนะครับ หลังจากติดตั้งเสร็จนะครับ มาดูกันเลยครับ บาย โอเคครับท่านผู้ชมครับ หลังจากที่ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะครับสำหรับองศานะครับ องศาที่ปลายของแร็ครุ่นนี้นะครับ รุ่นไฟเลี้ยวบังลมนะครับ จะสังเกตปลายมันจะแหงนขึ้นนิดหน่อยนะครับ แต่รุ่นอื่นไม่เป็นนะครับรูน็อตมันใส่กันได้นะครับ รู้สึกว่ารุ่นอื่นจะมีองศาที่ระนาบไปกับเบาะนะครับ แต่ตัวนี้จะมีองศาที่ปลายแหงนขึ้นนิดหน่อยนะครับ ถ้าเกิดใครไม่ชอบนะครับ ให้ปลายมันแหงนขึ้น เราอาจจะลองแหวนน็อตตัวข้างหน้านะครับ ตรงนี้นะครับ เราอาจจะลองแหวนน็อตตัวนี้นะครับ ลองแหวนตัวนี้กับตัวนี้นะครับ ตัวข้างหน้าเพื่อให้หน้ามันยกขึ้นนะครับ ให้ข้างหลังมันต่ำลงนิดหน่อยนะครับ ก็ลองดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลองติดกล่องดูก่อนนะครับ ถ้าเกิดกล่องมันเอียงเกินไปนะครับ ก็อาจจะได้ลองแหวนนะครับ ถ้าเกิดติดกล่องแล้วสภาพมันอยู่ในองศาที่พอดีนะครับ ก็ไม่ต้องลองแหวนนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบกันนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหานะครับ แร็คท้ายรถ Scoopy i นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับจะเป็นการติดกล่องนะครับ ตอนนี้กล่องกำลังเดินทางมานะครับ เจอกันวิดีโอต่อไปครับ วิดีโอนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ